สวัสดีครับช่อง Motogame Thai นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i led นะครับ เปิดปิดไฟหน้าเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตรงรุ่นเลยนะครับ ก็คือเป็นของนำเข้ามาครับ สั่งจากร้านทันวัฒน์นะครับ ก็เป็นเจ้าตัว Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i led นะครับ ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับหน้าตาก็จะเป็นกล่องควบคุมนะครับ แล้วก็มีตัวต่อไฟหน้านะครับ แล้วก็ต่อกับสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่เจ้าตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะ ลองแกะชุดบนออกก่อนนะครับ ถ้าชุดบนแกะไม่ออกนะครับ ผมต้องมาแกะชุดข้างหน้าออกอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันแกะชุดสีค่อนข้างเยอะนะครับ เจ้าตัว Wave หนึ่งร้อยห้า แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะหาอะไรจิ้มก่อนนะครับ เพราะว่าชุดชิวหน้าเนี่ยผมใส่ชิวแต่งนะครับมันจะเป็นใส่หมุดนะครับ ก็คือใส่หมุดเนี่ยแหละ ต้องหาอะไรจิ้มนะครับ แข็งๆนะครับ ก็ผมใช้ประแจ L ตัวเล็กนะครับ จิ้มเข้าไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะชุดชิวออกก่อนนะครับ ถอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดชิวข้างบนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ หมุดที่เราจิ้มเข้าไปนะครับ ก็จิ้มเข้าลึกไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ อ่า จิ้มไปนะครับ สี่รูประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ มันจะเป็นหมุดประมาณนี้นะครับ เมื่อหลังจากดึงชิวออกเรียบร้อยนะครับ เราก็ ไขน็อตตัวนี้ออกนะครับ ใครที่ใส่ชิวแต่งข้างหน้านะครับ ก็จะมีน็อตตรงกลางยึดอยู่นะครับ ก็ไขออกนะครับ หลังจากนั้นก็ดึงชิวปกติได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เอาชิวหน้าออกก่อนนะครับ ฐานของมัน แกะฐานชิวเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆฐานชิวของเดิมนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวแต่งเหมือนกันนะครับ ของเดิมกับของแต่งก็จะเป็นกิฟล็อกนะครับ เวลาเราดึงนะครับ ก็ดึงมือเดียวประมาณนี้นะครับ ดึงเข้าหาตัวเรานะครับ หรือจะจับสองมือประคองก็ได้นะครับ ดึงประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถอดกระจกข้างนะครับ สองข้างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถอดเนี่ย มันจะแกะชุดสีข้างบนไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอตัวแกะกระจกข้างก่อนนะครับ ถอดกระจกข้างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ยังไม่ได้ต่ออะไรนะครับ อันนี้คือ ผมสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับว่าไฟหน้าเวฟยังเปิดปิดไม่ได้นะครับ ยังไฟต่ำไฟสูงปกติอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ของเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไฟสูงไฟต่ำปกตินะ ไฟหน้าไม่สามารถดับได้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวแต่งให้ดูนะครับว่า มันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการไขน็อตออกก่อนนะครับ น็อตใช้หัวแฉกนะครับ ถอดสองตัว ข้างบนนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะ ข้างล่างนะครับ จะมันจะมีน็อตสองตัวนะครับ มีตรง ฐานข้างบนนะครับ เห็นไหม ข้างบนที่ที่ที่ผมให้ดูนะครับ แล้วก็มีข้างล่างนะครับ อีกตัวหนึ่ง มีน็อตสองตัวนะครับ มันมีตรงคอกับตรงข้างบนนะครับ ทำการไขสองข้างนะครับ หลังจากไข น็อตออกหมดแล้วนะครับ เราจะทำการแกะ ขอบชุดสีด้านบนนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ งัดตรงขอบนะครับ ก็จะใช้ตัวพลาสติก อุปกรณ์เสริมงัดพลาสติกชุดสีออกก่อนนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ก็เหมือนคล้ายๆใช้บัตรก็ได้นะครับ บัตรที่ไม่ใช้แล้ว บัตรเติมมือถือ บัตร เอ ที เอ็ม ที่เป็นบัตรแข็งๆพลาสติกนะครับ หรือบัตรอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นพลาสติกแข็งๆ ค่อยๆงัดขอบประมาณนี้นะครับ งัดเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขี้ยวล็อกของมันตัวพลาสติกชุดสีด้านบนประกอบข้างหน้าเนี่ย มันค่อนข้างมีกริปล็อกค่อนข้างบางนะครับ เป็นบางบางจุดนะครับ ก็คือจุดตรงปลายแฮนด์เนี่ยค่อนข้างบางพอสมควรนะครับ ผมก็ไม่ค่อย เคยแกะเท่าไหร่นะครับ ก็คอยดูแบบว่า เอ้ย มันมีจุดไหนอะไรบ้างนะครับ ก็ค่อยๆงัดแงะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยๆแกะนะครับ แต่ผมอยากลองแกะชุดสีด้านบนออกก่อนนะครับ ทำไมถึงอยากแกะดองด้านบนออกก่อนนะครับ ทำไมไม่แกะชุดสีข้างหน้านะครับ ข้างหน้าตรงที่ยึดตะกร้านะครับ เพราะว่าผมอยากลองแกะข้างบนไง เพราะว่ามัน มัน มันจะแกะออกได้ไหม ถ้าแกะออกไม่ได้เนี่ย ผมค่อยขอชุดสีข้างหน้าตรงที่ยึดตะกร้าออกนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ลองแกะดูนะครับ ผมว่าน่าจะติดนะครับ นี่นี่ติดตรงนี้ด้วยนะครับ ติดตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายของเรานะครับ ก็คือ ฐานยึดกระจกนะครับ อีกตัวหนึ่งน็อตเสริมนะครับ เอ่อ เราทำการไขออกนะครับ ค่อยๆไขนะครับ เดี๋ยวมันจะไปโดนชุดสีของเราด้วยนะครับ เนี่ยครับ มันค่อนข้างแข็งนะครับ ผมว่าไขไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ อีกด้านหนึ่งนะครับ มันจะเป็นหัวกลมนะครับ เดี๋ยวผมจะไขอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนชุดสีนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บ ก็คือใช้อีกด้านหนึ่งแหละครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะ มันจะไปโดนชุดสีได้นะครับ ใช้ประแจปากตายนะครับ แต่ว่าใช้หัวกลมอีกด้านหนึ่งประมาณนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ทำการไขออกนะครับ แต่ว่าผมว่าไม่น่าจำเป็นนะ มันน่าจะเอาออกได้นะครับ นี่นี่ออกได้แล้ว แต่ว่า มันน่าจะเอาออกไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คือชุดสีติดข้างล่างจริงๆนะครับ ผมต้องทำการเอาชุดสีข้างหน้าออกนะครับ ผมเอาตะกร้าออกแล้วนะครับ โอ้โห โคตรจุกจิกเลย คราวนี้ต้องรื้อยาวเลยนะครับ วิธีดึงชุดสีหน้านะครับ ก็ดึงอย่างนี้นะครับเห็นป่ะงัดขึ้นแล้วก็ดึงนะครับ ดึงเข้าหาตัวเรานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอ้โห แกะเยอะมากเลยนะครับ โคตรเหนื่อยเลย แกะชุดสีเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการแกะชุดสีข้างบนต่อนะครับ อ่ะ มันจะเป็น มันจะเป็นไอ้นี่ครับ ระวังนะครับ คือมันจะ มันจะเป็นระวังไอ้ตรงชุดสีข้างล่างนะครับ ชุดสีไอ้ตรง มันจะเป็นสีดำนะครับ ที่ ที่ตรงอกของเราอ่ะข้างหน้านะครับ ที่เราขี่อ่ะ เราก็ พับลงหน่อยนะครับ เอามือดันลงหน่อย ทำการดึงนะครับ ค่อยๆดึงออกมานะครับ เดี๋ยวจะชุดสีไปสีเอานะครับ รถของเราก็ต้องค่อยๆแกะนะครับ ค่อยๆทำนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ค่อยๆดึง อ่า เริ่ม เริ่มออกแล้วนะครับ เริ่มออกแล้ว หลังจากนั้นนะครับ มันจะเป็น มันจะมีสายติดอยู่นะครับ คือเขาเรียกว่าตัวต่อ ชุดไฟหน้านะครับ สายไฟ ต่อหน้านะครับ สาย เออ เขาเรียกว่าสายไฟ ไฟหน้านะครับ ต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ดึงออกมานะครับ อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ นี่ จับไปเลยนะครับ มันจะมีสายอยู่นะครับ ถ้าเราทำการ บีบนะครับ แล้วก็ดึงออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สายสั้นพอสมควรนะ ผมว่าอยากให้มันสายยาวหน่อย เพิ่มมาอีกสักสองนิ้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า มันจะ มันมีสายติดอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้สายอะไรนะครับ อีกสายหนึ่งนะครับ ผมจะวางอยู่ตรงนี้นะครับ วางข้างหน้าเอาผ้ารองก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยแกะชุดสีเยอะมากเลยนะครับทั้งล่างทั้งบนนะครับอ่ะมา เดี๋ยวมา ใส่ตัวนี้ดีกว่านะครับตัวเจ้าตัวกล่องควบคุมเปิดปิดไฟหน้านะครับ สั่งจากร้านพันวัฒน์ใครสนใจก็ติดต่อซื้อได้นะครับราคาก็ไม่ถึงหลักพันนะครับแล้วก็ ไม่ถึงไม่ถึงแปดร้อยฮะประมาณนั้นนะไม่ถึงแปดร้อยด้วยนะครับ ลองไปถามกันได้นะครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะ ต่อตัวนี้นะครับนี่ ต่อง่ายๆเลยครับ ไม่มีการตัดต่ออะไรเลยนะครับสายไฟนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะ นี่ เสียบเข้าไปเลยนะครับ มามีสายไฟนะครับที่ให้มานะครับมันจะเป็นตัว ต่อกับไฟหน้าก่อนนะครับนี่ สายไฟไฟหน้านะครับตรงนี้ก่อนนะครับเอาตัวเมียต่อกับตัวผู้นะครับต่อไปนะครับ ตัวปลั๊กตัวนี้นะครับ ไปต่อกับชุดไฟหน้าของเรานะครับนี่ ต่อตรงนี้นะครับ มาเหมือนเป็นการกล่องควบคุมไฟหน้าแล้วนะครับตอนนี้เหมือนเราติดกล่องเสริมนะครับ กล่องตัวนี้นะครับเราก็จะไปติดตั้งตรงไหนก็ได้นะครับจะวางตรงนี้ก็ได้มันมีช่องเหลือเยอะนะครับ ใช้เอากาวตามือตาแปะชุดสีของเราก็ได้นะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับ กาวนะครับ สายกาวนะครับก็สีดำตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ ยึดตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแผ่นเขาเรียกว่ามันมีเหล็กอยู่นะครับ เอากาวไปยึดตรงนั้นก็ได้นะครับ อันนี้คือผมก็ไม่ได้เก่งช่างไฟอะไรนะครับผมก็ดูดูตามขั้นตอน มัน ไม่ไม่น่ายากนะครับก็น่าจะทำได้ง่ายนะครับเอาที่เท่าที่ทำได้นะครับผมก็พอทำได้ไม่ถึงว่าเก่งอะไรมากมายนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ไขควงเข้าไปนะครับ ใส่สายกาวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวจะแกะตรงนี้นะครับ ก็คือตัวปลั๊กนะครับ ตัวต่อของตัวไฟสูงนะครับมันอยู่ข้างบนตัวนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตามที่ผมชี้นะครับ ทำการแกะออกมานะครับ มันแกะค่อนข้างยากนะครับผมว่านะก็คือมันมันผมก็ไม่เคยแกะเออ ลองแกะดูนะครับ แกะออกไหม แกะไม่ค่อยออกนะครับ ทำการมันเป็นมันเป็นมันเป็นกิ๊บล็อกนะนะครับเขี้ยวสองเขี้ยวนะครับมันมีสองด้านค่อยๆดึงนะครับประมาณนี้ นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับอยู่ข้างบน ไฟสูงนะครับน่าจะไฟสูง นะ แต่ว่า เราก็เปรียบเทียบดูครับว่ามันตรงกันไหมนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างมันเป็นสามเขี้ยวผมว่าไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นไฟต่ำนะครับ ข้างบนเป็นไฟสูงน่าจะนะ เพราะว่าผมลองต่อแล้วมันเข้าไม่ได้นะครับ ดูดิ เห็นปะ ต่อเข้าไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นสองเขี้ยวนะครับ เอ่อ ตัวเมียนะครับ น่าจะเป็นสองเขี้ยวนะครับ ข้างบนนะครับ น่าจะใช่ ข้างบนน่าจะเป็นไฟสูงครับ อ่า เจอแล้วนะครับ นี่ นะครับ ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการต่อนะครับ ต่อให้มันตรงนะครับ ให้มันตรงนะครับ ให้มันเข้าล็อกนะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแน่นนะครับ เราต้องใส่ดีๆนะครับ มันจะเป็น มันจะเป็นด้านด้านบนด้านล่างนะครับ ด้านบนจะไม่มีขีดนะครับ ที่ผมจับอยู่แดงๆเนี่ย คือด้านบนไม่มีขีด อีก อีกด้านนี้ที่ผมชี้นะครับ ก็คือด้านล่างคือด้านที่มีขีด ใส่ให้ตรงตำแหน่งนะครับ เมื่อใส่ตรงตำแหน่งเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรอประกบให้ดูนะครับ จะรีวิวให้ท่านผู้ชมดูว่า เปิดปิดไฟหน้ามันได้จริงไหมนะครับ ก็คือกล่องควบคุมไฟหน้านะครับ เอาแล้วนะครับ ผมสตาร์ทรถแล้ว ลองดูนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ เห็นปะ เปิดแล้วนะครับ กดไฟสูงไฟต่ำ สองรอบนะครับ โดยทางการรีบกดนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อันนี้ อันนี้คือไม่ติดนะครับ ถ้ากดช้าจะไม่ติดนะครับ เห็นปะ ก็คือใช้งานได้ทั่วไปนะครับ ถ้ากดเร็วนะครับ ก็จะปิดประมาณนี้นะครับ ให้กดทำการไฟสูงไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกรอบนึงนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ เราต้องทำการกดเร็วนะครับ เห็นปะ ถึงจะเปิดนะครับ เอาใหม่นะครับ ปิดไฟ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ สองรอบ กดเร็วนะครับ ปิดนะครับ เปิด เอาใหม่นะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เปิด เอาใหม่ เอาใหม่ ผ่านนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เปิดแล้วนะครับ กดใหม่อีกทีนึง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ปิดนะครับ กดใหม่นะครับ ขึ้นลง ขึ้นลงนะครับ ติดนะครับ ขึ้นลง ขึ้นลงนะครับ เปิดปิด เปิดปิดนะครับ เปิดนะครับ เอาใหม่นะครับ ขึ้นลง ขึ้นลง เปิด ขึ้นลง ขึ้นลง ปิดนะครับ ประมาณนี้ ขึ้นลง ขึ้นลง เปิด อ่า ขึ้นลง ขึ้นลง ปิดนะครับ ประมาณนี้ ก็คือไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ก็คือเปิด ไฟแล้วก็กดอีกรอบนึง ถ้าจะปิดนะครับ กดไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ ประมาณนี้นะครับ นี่ เปิดนะครับ เนี่ย ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองปิดไฟให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ กดสองรอบนะครับ ถึงจะเปิด ถึงจะปิดนะครับ ทำการกดย้ำนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู หนึ่ง ขึ้นลง ขึ้นลง นะครับ ปิดนะครับ ขึ้นลง ขึ้นลงนะครับ เปิด ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ ประมาณนี้นะครับ สองรอบนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กล่องควบคุม ตัวเปิดปิดไฟหน้าโดยใช้ไฟสูงไฟต่ำกดสองรอบนะครับ ก็คือขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ไฟสูงไฟต่ำกดสองรอบนะครับ โดยทำการสวิตช์เปิดปิดไฟหน้านะครับ ไม่ต้องทำการเจาะรูอะไรเลย ไม่ต้องตัดต่อสายไฟอะไรเลยนะครับ โดยใช้กล่องควบคุมนะครับ ก็คือใส่ตรงรุ่นเจ้าตัว Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i led นะครับ ที่ผมรีวิวไปคือเป็นกล่องควบคุม เป็นสวิตช์เปิดปิดไฟหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ จบเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ก็ ติดตามผลงานได้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องของผมนะครับ บ๊ายบาย